นี่เดี๋ยวเบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ ด้านข้างด้านนี้เป็นอย่างไรครับพี่น้องครับนี่ สวยๆนะครับเด้อผู้ใดมักอ่างใหญ่ๆแบบนี้ ผมจะให้เห็นพิจารณาด้านข้างชัดๆก่อนนะครับพี่น้องครับนี่ว่าเป็นอย่างไรอ่างลึกอ่างใหญ่คักบอนะครับเนาะอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะนี่มาเอาสูงยุทธเท่าไหร่ครับมาตัวนี้
สูงอยู่140นี่แหละครับผม
ประมาณ140นะครับสาวซิงซิงผสมแดงใบเล่วันที่3พฤศจิกายนนะครับพี่น้องครับ นะ ให้เบิ้งรอบๆอีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับ นี่แหละบันท้ายปูดๆนี่ มักน้ำบ่ครับพี่น้องครับเอาเบิ้งแผ่นหลังนะครับเด้อ นู่น ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดจากจะได้งัวสวยๆงามๆนะครับพี่น้องครับจากมนัสฟาร์มนะครับเด้อที่ติดตามรอคอยอยู่นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ทางมนัสฟาร์มนี่เพิ่นก็มีมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกฝูงใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้มีวัวท้องชัวร์ๆด้วยกันนี่4ตัวแล้วนะครับพี่น้องครับแล้วก็ ผสมไว้อีกล้อรุ่นล้อพันรอบนี้ก็หลายตัวอยู่ครับพี่น้องครับอยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 11 แล้วแล้วก็สายดำมาแล้วตัวอย่างใหญ่นะครับพี่น้องครับติดท้องชัวร์ๆเนาะ อยากจะได้ก็คอยติดตามกันแล้วกัน ซึ่งพิกัดของมนัสฟาร์มนะครับก็อยู่ที่บ้านเล่าโง่ง ตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับมื้อนี้มนัส จะมาในราคาใดนะครับพี่น้องครับกะสิพาพี่พาน้องมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับกะขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับมนัสฟาร์มนะครับมาคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 11 แล้วนะครับก็ใกล้สิปีใหม่แล้วนะครับพี่บุญชูเนาะ
ครับ
ทางมนัสฟาร์มก็เลยสิจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าเป็นของขวัญสัมมนาคุณก็คือ ซื้องัวมื้อนี้ทุกโตนะครับแถมเสื้อ อย่างละตัวนะครับ อย่างละตัวแล้วก็ มีโปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นหนึ่งคือสีซุ้มแจกเอานะครับคือมื้อนี้จัดโปรโมชั่นคือ แหวนทองคำแท้1 สลึงนะครับมีงัวอยู่8โต8เบอร์นะครับ สีซุ้มแจกเอานะครับแล้วก็ถ้าผู้ใดดวงดีกับผู้นั้นสีได้อยู่แหวน1วง1สลึงนะครับผม
ครับผม
ครับผม แล้วก็กติกาคือจังได๋คอยโทรมาถามนะครับกติกา
ครับ
ครับ
เอา ก็ถือว่ามื้อนี้ มนัสฟาร์มนี่ก็มีของสมนาคุณในช่วงปีใหม่ให้นะครับพี่น้องครับได้รับเสือในทุกๆตัวแล้วว่าแล้วมีสิทธิ์ได้ลุ้นทองอีกครับพี่น้องครับโอ้ปานเด็กว่าฟรีนะครับพี่น้องครับถึงว่าจากมนัสฟาร์มนี่ครับ มื้อนี้มีหลายตัวนะครับมนัสครับ
ครับ
เอามื้อนี้มนัสอยากจะเริ่มตัวไหนก่อนครับ
เอาเป็นซาโลเลเลยครับ
ชาโลเล่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะผู้ใดกำลังอยากจะได้งัว เล่อยู่นะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งกันเลยนะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้จะเป็นเล่สาวนะครับ
ตัวนี้เป็นเล่สาวว่าท่านผสมนะครับเนาะ
เล่สาวซิงซิงเลยครับนี่
สิงๆนะครับส้นสูงมันได้วัดเบิ่งไปครับตัวนี้
ส้นสูงนี่อยู่ประมาณ135ครับ
ประมาณ135นะครับเล่สาวสาวซิงซิงว่าท่านได้ผสมนะครับพี่น้อง
ครับผม แมนครับ
ผู้ใดกำลังมองหางัวเล่อยู่ถ้าเอาไปเป็นแม่ตัวรับนะครับเนาะแบบนี้พ่อเอาได้บ่นะครับพี่น้องครับ
ครับ
หรืออยากจะหางัวเล่เข้าฟาร์มเนาะนี่แหละเบิ่ง ถ่ายยางกับบ่มีปัญหาคาทกคาถอนนะครับ
บ่มีครับผม
ซึ่งราคาของมนัสฟาร์มครับเพิ่นจะเปิดแบบรวมส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละตัวนี้เล่สาวนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับมนัสครับ
39,000ครับผม
39,000นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แหละ39,000นะครับเนาะ
ครับ
นี่อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับพี่น้อง 39,000นะครับเด้อ นี่แหละ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเบื้องทางนี้นะครับเนาะ นี่ตัวเล่นะครับ เอา นี่ ฝากเบอร์โทรหรือช่องทางการติดต่อนะครับพนัสครับ
เบอร์โทร 065-325-6642 ครับผม เฟซบุ๊กก็ณัฐวุฒินะครับครับID Line ก็เบอร์นี้แหละครับ
เบอร์เดียวกันนี่นะครับเด้อ
ครับผม
สะดวกช่องทางใดนะครับพี่น้องครับก็ติดต่อมาได้นะครับนี่เล่สาว
ครับ
39,000ครับพี่น้องครับรวมส่งนะครับเด้อราคานี่นี่แหละของมนัสฟาร์มนี่ตะเกากับนาตัวร่องทุกๆตัวแหละครับพี่น้องแล้วก็ทุกๆคลิปพร้อมนะครับ
ครับ
นี่ รับประกันตำหนิให้เนาะ
ครับ
ต่อไปมาเบิ่งเล่ตัวนี้ว่าที่ว่าผสมไว้
แม่นครับตัวนี้ผสมได้2 เดือนแล้วนะครับ
2 เดือนแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่แหละ2 เดือนแล้วนะครับเนาะผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้ก็สูงก็ตัวเมื่อกี้เนาะ
แม่นครับสูงกว่าครับ
ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับนัด
141 12นี่แหละครับ
ประมาณ141ถึง142เนาะเป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกสองในท้องนี่ครับ
ลูกที่2นะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดกำลัง
แม่นครับ
มองหา งัวชาโลเล่อยู่นะครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ นี่เอาเบิ่งครับพี่น้ำมีนวลป่าเป็นตะติดไปนะครับพี่น้องนี่ หากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ
แต่ว่าก็คิดว่าอยู่นะครับเพราะว่าเบิ่งจิ้มเพิ่นก็หดดีอยู่นะครับ2 เดือน
2 เดือนแล้วตัวนี้มนัดว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ไปไว้ที่43ครับผม
43,000นะครับพี่น้องครับ
ครับพร้อมส่งครับ
พร้อมส่งนะครับ 43,000พร้อมส่งนะครับเนาะ นี่ ไม่มีตำหนิครับผม
ครับ
อยากจะได้ว่าแบบไหนนะครับเนาะก็มาเลือกมาชมเอาที่มนัสฟาร์มนะครับ นี่แหละหัวเฉิงๆนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
เอาพวกกีบเล็บนี่เบิ้งเอาครับผมเป็นยังไงเนาะ
เชื่องครับจับได้บายได้กินหญ้าดีนะครับ
นี่นะครับเด้อ
ปล่อยใส่หญ้าบางได้นี่
<laughs>
เหียนมัดเลยนะครับ
นี่เอา เล่ไปแล้ว2ตัวครับพี่น้องครับ
ครับผม
วันนี้กาสิพามาเบิ้งเอาตัวใดก่อนครับวันนี้
เอาแม่สาวครับแม่สาวท้องแรก
สาวท้องแรกนะครับเด้อตัวที่เห็นอยู่ต้นคลิปเมื่อกี้นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เอาจะพาย่างไปเบิ้งนะครับเนาะ ตัวนี้สาวท้องแรกสดๆอยู่นะครับพี่น้องครับ
สดๆครับ
ท้องกับพ่อใดครับมนัสครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องกับแดงใบเล่นะครับ
ท้องกับแดงใบเล่ด้วยครับ
แดงใบเล่ผสม ได้3 พฤศจิกายนนี้นะครับ
อันนี้ผสม แดงใบเล่ด้วยครับพี่น้องครับ
ครับ อัน
วันที่ผสม3 พฤศจิกายนนะครับพี่น้องครับ เอา
นี่ก็สาวบริสุทธิ์อยู่เพื่อนนะครับซิงซิง
สิงสิงนะครับพี่น้อง
เพิ่งเปิดซิงครั้งแรกนะครับ
อันนี้ตรวจท้องแล้วมั้งครับ
ตัวนี้ยังนะครับพี่
โอ้ยังมาท่านตรวจท้องนะครับ3 พฤศจิกากะ
แม่นครับผม
เดี๋ยว
ตัวนี้เอาไปรุ่นเลยนะครับ
ธันวาเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะนี่มาเอาสูงยุทธเท่าไหรครับมาตัวนี้
สูงอยู่140นี่แหละครับผม 140
ประมาณ 140นะครับสาวซิงซิงผสมแดงใบเล่วันที่3 พฤศจิกายนนะครับพี่น้องครับ นี่ อยากจะได้แบบนี้มาเอาครับเอามาเบิ่งว่าตัวนี้มนัสเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
59,000 บาทครับ
59,000นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้งัวสาวๆสดๆเนาะนี่เบิ่งส่วนหน้าครับผม
ครับ
เนาะก็จะถ่ายให้เบิ่งชัดๆนี่แหละครับกีบเล็บเป็นยังไงก็ให้พี่ให้น้องนี่พิจารณาเอาครับผม นี่แหละ เบิ่งส่วนถ่ายเนื้อถ่ายเป็นยังไงพี่น้องคุณ ให้เบิ่งถ่ายยางไปน้ำครับผมบัดนี้ นี่นะครับเด้อ เอาสิพาเบิ่งส่วนถ่ายครับตัวนี้นมมีติ่งบ่ครับนี่
ตัวนี้นมบ่มีครับนมซี
นมสี่หัวอยู่เนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิยางวนเบิ่งถ่ายเลยพี่น้อง นี่แหละถ่ายเป็นยังไงครับเงาหางใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นมตัวนี้ก็บ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับสี่หัวอยู่ครับ
อนาคตไก่ครับตัวนี้
เอา อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับเด้อราคาบอกไปแล้วนะครับพี่น้องครับนี่ต่อรองเอาครับราคานี้ส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่แหละครับ ยังเหลืออีกหลายตัวนะครับพี่น้องครับ นี่ อู้นนะครับเนาะ วันนี้ตัวต่อไปครับมาครับ
ตัวต่อไปเอาเป็นสาวหัวโล้นครับผม
โอ้ผู้ใดมักหัวโล้นตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวนี้มาเบิ่งว่าท้องไปหรือว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่นะครับเนาะ นี่
สาวหัวโล้น
ลงมาทางนี้ลูกแล้ว นี่ตัวนี้ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเอา ผู้ใดมักอันนี้เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ นี่ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นงัวสาวเด้อพี่น้อง
หัวสาวครับอันนี้ก็เพิ่ง
ท้อง
เปิดบริสุทธิ์ขึ้นครับนี่
โอ้เพิ่งเปิดบริสุทธิ์เด้อครับพี่น้องครับเอาเพิ่ง
มาลงมาเร็ว
ประเภทใดตัวนี้ก็มาเบิ่งว่าผสมพอใดไว้ครับพี่น้องครับ
ตัวนี้เดี๋ยวนะครับ
ตัวนี้140กว่าแน่ๆ นี่แหละครับผู้ใดมักงัวใหญ่ๆจากมนัสฟาร์มนะครับพี่น้องครับ นี่
เชียงครับ
ว่าเชิงๆนิ่งๆนะครับเนาะ
อยู่ประมาณ 145นะครับความสูง
ตัวนี้ ประมาณ145ตัวนี้ผสมพอใดไปครับ
ตัวนี้ผสมสติงเล่นะครับ
ใส่สติงเล่ด้วยครับพี่น้องครับสติงเล่201นี่แหละครับพี่น้อง สติงเล่201หลอดเขียวๆนี่ จัดให้2หลอดได้ตัวพี่น้องครับ
แม่นครับ
ผสมวันที่ 22 พฤษภาคม 64 นะครับเด้อ
ครับ
กำหนดคลอดในใบกะ5 กันยา 65 นะครับเอา กะเตรียมไปรุ่นเอาครับพี่น้องครับนี่
ตัวนี้ผ่านรอบไป20,000นี้นะครับ
เพิ่งผ่านรอบแล้วครับเนาะผ่านมาแล้วรอบหนึ่งนะครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวที่อ่างใหญ่อ่างลึกด้วยครับพี่น้องเด้อเขาเห็นให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนี่แหละ
ครับผม ครับ
หายืนเป็นไงครับพี่น้องครับตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้
ตื่นกล่อง
ตื่นกล่อง
<laughs>
ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับมนัส
ตัวนี้ 85,000 ครับผม
85,000นะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ เห็นนะครับเด้อให้เบิ้งทายยางครับพี่น้องเห็นทายยางไปน้ำเนาะ เดี๋ยวจะขัดท้ายเบิ้งไก่ให้เบิ้งเล็บครับผม
ครับเล็บสวยนะครับ
เล็บสวยๆนี่แหละครับผม
ยืนดีๆลูก
ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีครับผม
ไม่มีนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ้งส่วนหน้าชัดๆครับ นี่ อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลย85นะครับเด้อ เอาจะให้เบิ้งส่วนท้ายกับแผ่นหลังครับผม นี่แหละ
ความสูงน่าอยู่145บวกอยู่นะครับ
น่าจะ145บวกนะครับพี่น้อง
ใหญ่หนาลึกนะครับยาว
เอา นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับ
ครับ
นมเลี้ยวไปเนี่ยก็เห็นซี่หัวอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ
บ่มีครับบ่มีติ่งครับ
บ่มีติ่งนะครับผมนี่แหละเบื้องด้านข้างด้านนี้ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผม นี่อยากจะได้ก็มาเอาเลยครับนี่เบื้องตัวนี้ตัวใหญ่ตัวยาวตัวลึกด้วยครับพี่น้องครับเบื้องอยู่ไกลๆนี่ เอากีบเล็บเป็นยังไงพี่น้องเห็นชัดบ่นี่ นะด้านข้างนี่พี่น้องก็เบื้องกันเด้อพวกชีดพวกลึงครับพี่น้องครับ อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยงัวไม่มีตำหนิครับพี่น้อง นี่แหละครับส่วนหน้าตัวนี้หูสั่นนะพี่น้องครับนี่
สั้นครับ
เอา ไว้เพิ่นไว้ซะครับบัดนี้ นี่ นะ ให้เบิ้งรอบๆอีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับ นี่แหละบันท้ายปูดๆนี่ มักน้ำบ่ครับพี่น้องครับเอาเบิ้งแผ่นหลังนะครับเด้อ นู่น แผ่นหลังใหญ่ๆแบบนี้แหละ เห็นชัดบ่ครับพี่น้องกีบเล็บกีบหลังเนาะ นี่ นิ่งแล้วครับพี่น้องวันนี้ นี่แหละ ทรงเป็นยังไงครับมักน้ำบอตัวนี้ เอาก็ถือว่าถูกใจใส่งองามอีกตัวแล้วครับพี่น้องครับตันใหญ่ดีอยู่ตัวนี้ก็ได้ วันนี้ตัวนี้แหละครับมนัสครับ
ตัวนี้นี่ว่าจะท้ายลงนะครับพอดีเพิ่นติดมัดจำแล้วนะครับตัวนี้ท้อง
โอ
ครับ
้
ท้องแก่แล้วนะครับ
ตัวนี้ทองแก้แล้วครับพี่น้องครับก็ดี เกือบแม่นได้เปิดราคาในคลิปพี่น้องแต่ว่ามีคนเอามาไว้ก่อนนะขอกว่าสันว่า
ครับผม หรือ
เอา
จังได๋ค่อยโทรมาสอบถามนะครับเนาะเพื่อเพิ่นลดมัดจำ
นี่นะ ก็จังไหนก็โทรมาสอบถามมาเด้อครับพี่น้องเด้อเพื่อรุดมาจำนะครับพี่น้อง นี่แหละครับผม แล้วก็ ตัวนี้ก็น่าจะคลิปก่อนนะครับพี่น้องครับ
คลิปก่อนตัวนี้รอส่งครับรอส่งวันพฤหัสนี้ครับ
โอ้ตัวนี้ก็คือไอ้ล้อทรงตัวนี้งวดทองเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ที่ผมมาถ่ายจากคลิปก่อนนะคลิปก่อนหมดทุกตัวแล้วแม่นบ่ครับนี่
เหมือนแล้วครับเหมือนแล้ว
หมดแล้วนะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้ก็ คือล้อทรงครับพี่น้องต่อไปเอาตัวแดงๆใหม่ๆนี่เนาะ
ครับผม ตัวนี้ครับผม
ตัวแดงๆใหม่ๆนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้เนาะอันนี้งวดท้องไปครับนี่
ท้องแล้วครับผม
ท้องชัวร์ๆป่ะครับตัวนี้
จะเข้า 3 เดือนไหมครับตรวจท้องแล้วครับผม
อันนี้ตัวนี้ตรวจท้องให้แล้วนะครับพี่น้องครับจะประมาณ3
ครับผม
เดือนซะเอา
2เดือนกว่าเข้า3
โดยประ
เดือนครับ
อันนี้ผสมกับCY160 นะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ CY160 เดี๋ยวผมจะอ่านมือผสมให้นะครับเนาะ ผสมวันที่5 ตุลา 64นะครับพี่น้อง
2 เดือนกว่าเขา3 เดือน2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าๆนะครับพี่น้องครับ เอากำหนดคลอดกะ
ตรวจท้องแล้วมีคลิปนะครับ
15 กรกฎาคม 65 ตัวนี้ตรวจท้องแล้วมีคลิปด้วยครับเด้อตัวนี้ส้นสูงอยู่140เท่าไหร่ครับมัน
ครับผม ครับผม 145บวกอยู่ครับ
145 บวกนะครับเด้อนี่แหละผู้ใดอยากจะได้งัวสีแดงแล้วก็บดจัดๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม ครับ
นี่สีผ้าเบิ้งส่วนหูเป็นนะครับหูบดดีบอเบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่หน้าอกนะครับ
ตัวนี้นะเพิ่นอยากมีขนแซมน้อยหนึ่งครับนี่นะครับที่เห็นเดียวเห็นอยู่นะซ้ำนี่นะครับบ่เป็นหยังนะครับ
โอ้ นี่นะ เอาอันนี้ก็บอกให้พี่น้องหูไว้ก่อนนะครับแต่ว่ากับบ่ถือเป็นตำหนิดอกพี่น้องครับนิดเดียวครับพี่น้องครับคล้ายๆกับผมงอกบุญชูตัวนี้แหละแซมขึ้นมานะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ <laughs>
นี่บ่หลายนะครับเอาเบื้องด้านข้างด้านนี้พี่น้องเห็นรูปร่าง แข้งขาดำดีบดดีนะครับเด้อ
ครับย่างคุณมึงดู
ตัวนี้งัวไอ้ท้องที่ใดครับมัน
ท้องที่3ครับพี่
ท้องที่3นะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้คือท้องชัวร์ๆเลยเด้อครับเด้อ
ท้องชัวร์ๆครับ
เอามาเบิ่งว่าไอ้งัวท้องชัวร์ๆของมนัสรอบนี้ตัวนี้นี่ เพิ่นจะว่าไว้เท่าไหร่เด้อครับเด้อเดี๋ยวเพิ่นกัน เอามนัสครับตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับนี่
67,000 บาทครับ
67,000ครับพี่น้องครับคืองัวท้องนะครับเด้อ
ครับตัวง่ายนะครับ
นี่ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับสำหรับราคา
ครับผม
67,000นะครับเด้อถือว่าได้งัวตัวใหญ่เลยล่ะครับผม เดี๋ยวใช้เบิ้งส่วนหน้าแข้งขาดำบนบ่ครับพี่น้องครับเป็นจังไดเบิ้งเอาเด้อครับเด้อ นี่เอา ด้านข้างด้านนี้เป็นอย่างไรครับนมตัวนี้ก็บ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ
บ่มีครับผม
นี่ นะ มีมาให้พี่ให้น้อง สวยๆคือเก่าครับพี่น้องครับสำหรับมนัสฟาร์มนะครับ EP ที่11นะครับเด้อ
ครับ
นี่ เมืองมุ้งกว้างครับพี่น้องครับอันนี้ อันนี้ก็รับประกันตำหนิให้ทุกอย่างรับประกันทองให้พร้อมนะครับเนาะ
แมน ครับผมแมนครับ
เอาพี่น้องมักแบบนี้บ่ครับผมมาเลือกเอาเด้อครับเด้อ
ลำตัวเงานะครับ อ้างดีอยู่นะครับ
ตัวนี้สีแดงใหม่ดีเด้อครับพี่น้องเด้อ
เบอร์เรื่องสุดเลยนะครับเบอร์เรื่อง
นี่นะครับ เอาผู้ใดอยากจะเบิ้งงัวดำเนี่ยอดใจรอไว้จะเข้าครับพี่น้องครับต่อไปแนะนำตัวใดครับ
เอาเป็นแม่แยกลูกผสมนะครับ
แม่แยกลูกแล้วก็ผสมไว้นะครับเนาะ
แม่นครับตัวนี้เพิ่งแยกลูกออกเมื่อวานนี่นมไข่บักคักนะครับ
เดี๋ยวเด้อนมมันคือพี่น้องเคยเห็นห้างโตใหญ่ๆบ่พี่น้องนั่นแหละ นี่ เห็นนะครับพี่น้องครับ อันนี้ผสมไว้ให้แล้วนะครับเนาะ
แม่นครับผม
แยกลูกไปแล้วนะครับ
แยกลูกเมื่อวานแยกไปเมื่อวานนี่นะครับ
โอ้เพิ่งแยกไปนะครับเนาะ
ครับขายลูกไป 70,000 นะครับ
ขายได้โอ้พี่น้องงัวนี่ลูกไอ้ มูลค่า70,000ว่าสันว่าครับพี่น้อง
หัวลูกแรกนะครับขายลูกคนไป 70,000
เอา ตัวนี้วันนี้ผสมไว้นะครับผสมพอได้ตัวใดไว้ครับ
ตัวนี้ผสมพริกแดงนะครับแต่ว่าใบผมไม่ได้เอามานำ
ใบมีอยู่มันบ่ครับ
หวาน มีอยู่ครับมี
โอ้อันนี้ใบมีอยู่นะครับเด้อแต่ว่าเพิ่นถือมาบ่ครบครับผม
แม่นครับ
เบิ่ง วัวให้ลูก70,000จักเดือนครับ70,000นี่
7 เดือนครับเดือนละหมื่น
โอ้ก็ได้เดือนละหมื่นครับพี่น้องเอา
ครับผม
นี่ สีนี่ก็แดงว่าแดงเก็บ
ตัวนี้ผสมได้38 มื้อนี้นะครับ มือผมจำมือได้
38 มื้อ
แมนครับ38มื้อนี้แหละ
โอ้ผสมไว้38 มื้อเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเราเดี๋ยว
เอาอยากจะได้แบบนี้นะครับ ส่วนหน้าเป็นยังไง
ง้อเชื่องๆนะครับแต่ว่ามันห้นน้ำลูกนะเพิ่งแยกลูก
เพิ่งแยกลูกกับธรรมดาพี่น้องเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้อเห็นเบิ่งเอา แยกลูกไปแล้วส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับมนาตัวนี้
อยู่143นี่ครับ
ประมาณ143 นะครับพี่น้องครับ
23 ถึง45 นะครับ เดี๋ยว
นี่นะครับเอามาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับเด้อตัวนี้มนัสว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ เอา53,000ครับ
53,000นะครับเด้อ
53,000เดี๋ยว
ปล่อยเพิ่นเลยครับบัดนี้
ไปเดินเดินเดิน
53,000นะครับพี่น้องตัวนี้ นี่53,000งัวแยกลูกครับพี่น้อง
ซื้อไปมีกำไรแน่นอนนะครับติดทองมานี่นะครับ
ติดทองมานี่มีกำไรแน่นอน53,000กะตะลูกมันก็70,000แล้วพี่น้อง
แมนครับ
เอา นี่ อยากจะได้แบบนี้ป่ะครับ ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนป่ะครับ
ตำหนิบ่มีนะครับผม
ไม่มีนะครับเนาะ
ครับ
นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งไกลๆนะครับพี่น้องครับ นมสีหัวอยู่นะครับเนาะ
แมนครับสีหัวงามสำนะครับ
นมสีหัวสวยๆครับ นี่แหละเอาพี่น้องครับมีให้หลากหลายสไตล์ครับสีดำๆนี่แหละ เรื่องการเดินในคล่องแคล่วครับผม
ครับ เป็นห้นน้ำลูกนะครับแย่ลูกมือวันนะครับ
ครับ เอาครับพี่น้องวันนี้ต่อไปแนะนำตัวไหนครับ
เป็นสาวท้องแรกครับใกล้คลอดนะครับ8 เดือน9เข้า9 เดือนนะครับ
อันนี้สาวท้องแรกกับท้องแก่เลยครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวจะมาเบิ้งนะครับพี่น้องว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าใด อันนี้ว่ามันสิขวดอยู่หมื่นโอ้ยนมใหญ่เหรอพี่น้องครับ
นมลงลาม สาวท้องแรก
นม
สูงอยู่155บวกนะครับตัวนี้
ครับ เอา นี่นะครับเด้อท้องแรกท้องแก่ใกล้คลอดนะครับพี่น้องครับจิ้มแล้วก็นมนี่ก็เต็งใหญ่หมดแล้วล่ะครับพี่น้องครับ คือเตรียมกินน่องอย่างเดียวพี่น้องครับ
เชื่องนะครับวัวเชื่อง
วัวเชื่องเชื่อง ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แข้งขาดำดีครับพี่น้องครับ
มานี่ลงมา ตื่นกล่องตื่นกล่อง
ตื่นกล้องนะครับเนาะ
มาเบิ่ง
เดี๋ยวผมเบิ่งนมให้กันนมบ่มีติ่งหรอกเนาะ
นมสวยนะครับ
นะครับพี่น้องเอาสิพาเบิ่งทางนี้ครับนี่ นี่แหละด้านข้างด้านนี้
เยอะ
ตัวนี้กับตัวใหญ่เติบอยู่ด้วยครับพี่น้องครับนี่ท้องปุ้งๆตัวนี้แหละครับผม แต่ตอนนี้น้องเขาอยากจะตื่นกล้อง
ตื่นกล้องครับ
ครับท้องกับพ่อใดครับมันนัดเดี๋ยวนี้
ตัวนี้ท้องกับKF31ครับ
ท้อง KF31 มีใบให้บ่ครับ
มีครับมีผมเพิ่งไปเอาหัวมาลงรถเมื่อกี้พี่บุญชูเห็น <laughs> ว่าเพิ่งลงรถนะครับ
อันนี้มีใบให้อยู่ด้วยครับพี่น้องเด้อตัวนี้เอาท้อง KF31 ตัวนี้มนัดบาใบเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่ 75,000 บาทครับ
75,000เด้อครับเด้อคืองัวท้องแก่ไก่ขอดแล้วครับ
พร้อมคลอดเลยนะครับพร้อมกินน่องเลยนะครับ
นี่ นะครับจะให้เบิ้งกีบเบิ้งเล็บเนาะพร้อมที่จะกินน้องครับ
ครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ้งทั้งไผ่ทั้งหางนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่เบิ้งเอา นี่นะครับเด้อให้เห็นชัดๆนะครับ นี่ นมไข่บ่ครับ หางกับบ่ดอกบ่ด่างครับพี่น้องครับเอาก็ถือว่าเป็นงัวบ่มีตำหนินะครับเนาะตัวนี้ก็ได้
ครับผม แมนครับแมน
นี่ แข้งขาดำดีเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับ
บทบ่เต็มมาเลยนะครับ
นี่
จิ้มอมลงยศลงยศไป
75,000ครับพี่น้องครับ ต่อรองเอาครับพี่น้อง ทางนี้ลูก นี่แหละครับการเดินการยางก็ได้พี่น้อง เอา มาเบิ่งเอาครับบัดนี้แนะนำตัวได้อีกครับบัดนี้
เป็นทองแก้ไก่คอเรือนะครับแม่ขาวโบดนะครับ
แม่ขาวหน่อยนะครับเนาะ
ครับผมขาวโบด
เอา กะสิพาไปเบิ่งแม่ขาวนะครับเป็นวัวท้องแก่อีกแล้วนะครับเด้อตัวดำกับท้องมันบ่ครับนะ
แม่นครับผม
โอ้สายดำมาแล้วนะครับพี่น้อง นี่ ผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวใดนะครับเนาะ
ครับ
เลือกมาชมเอาตัวนี้กับท้องแก่ใกล้คลอดคือกันครับพี่น้องครับ
ครับผม
ซึ่งเป็น งัวขาวตัวบักใหญ่นะครับเด้อเป็นงัวที่อ่างใหญ่อ่างลึกแหละครับตัวนี้ท้องที่ใดครับมนัสครับ
ตัวนี้ท้องที่3นะครับ
ท้องที่3ท้องกับพอตัวใดเนาะครับนี่
ตัวนี้ท้องกับมาทาดอนะครับ
ท้องกับมาทารอนะครับเป็นท้องที่3ท้องชัวร์ๆแล้วครับตัวนี้นมกับลงคือกันแหละครับกับตัวเมื่อกี้
แม่นครับ ตัวนี้เมื่อคืนนี่ผมซองเบิ่งอยู่ยานแต่มันขอดเมื่อคืนนี่ครับ
นี่นะครับเนาะ
ฉิมใหญ่แล้วกำลังลั่นลงแล้วนะครับ
นี่จิ้มดำสนิทบดเลยนะครับพี่น้องครับ
เอาไปนี่กินน่องเลยนะครับเพราะเกิน2
นี่เด้อ
มื้อดอกครับ
นี่นะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ท้องแก่ใกล้คลอดตัวนี้ก็จะ150บวกเลยพี่น้องส้นสูง
ประมาณแม่นครับ ไปลูก
นี่เด้อ นี่เบื้องทาเดินทายางครับ
ตัวนี้นมกับบ่มีแล้วนะครับเนาะมี4เต้า
ล้มซี่หัวคือกันนะครับเนาะ
แต่สิมีแต่เล็บเพิ่นนะครับตอนนี้ เล็บเพิ่นจะแหงนแน่นะครับ ข้างหลังกับบ่ปานใดได้ว่าข้างหน้านี่นะครับ
ข้างหน้าครับ โอ้เล็บหลังดีๆอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเล็บข้างหน้ามันสิ นี่นะครับเนาะเล็บมันสียาวไปเล็บที่หนึ่งบ่รู้ว่าจะเห็นบ่นะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละครับ
แค่นี้นะครับ
เอา กะควานลูกเรายังแต่งให้ก็ได้ครับพี่น้องครับไม่มีปัญหาแล้ว
แม่นครับ
นี่นะครับเด้อตัวใหญ่นะครับเทียบกับมันเดามันน่าจะสูง170เท่าใด
175ครับ
175นะครับเนาะนี่เทียบเอาเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
เอาตัวนี้มนัสเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
69,000 บาทครับ
69,000วัวท้องแก่ได้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอานี่แหละ
พร้อมกินน่องเลยนะครับ
อยาก พร้อมกินน้องนะครับเนาะ นี่จิ้มกับบ่มีดังนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้เด้อครับเด้อ มาเอาครับผมนี่ให้เบิ้งพวงน้มไก่ๆครับ ดูชัดๆไปเลยนี่แหละพวงหางกระไดพี่น้องเอาดึงยางมาทางนี้ให้เบิ้งทายยางให้เบิ้งทาทกขาจักหน่อยนะครับบัดนี้ เบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องครับปัญหาขาทกขาถอนมีบอนี่ไม่มีนะครับเนาะยางปกติดีเลยล่ะนี่ สี่โค้งส่วงว่าจมว่าสุดนะครับพี่น้อง
ครับ
เบื้องด้านข้างเอาทองปุงออกแล้วพี่น้อง มันที่สองตัวผมอยู่ในหัน
ผมก็คิดว่าเป็นแฝดนะครับ
มันก็ทองไอ้ทองบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับผม
เนาะ นี่นะครับเด้อ เห็นแล้วครับ ตัวต่อไปครับมนัสครับอันนี้
เอาตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวดำครับ วัวดำทำเงิน
เอา ปิดท้ายด้วยตัวดำนะครับพี่น้องครับ นี่ตัวบักไง อันนี้ก็เป็นงัวทองนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละ
ครับผม
ผู้ใดอยากจะได้ นี่แหละครับ สายดำมาแล้วนะครับเป็นงัวทองแล้วก็ ตัวใหญ่ที่สุดแล้วล่ะครับพี่น้องครับในฝูงมือนี้นะครับนะ
แมนครับ
ส้นสูงนี่น่าจะ155ขึ้นนะครับพี่น้องครับ155ไปหา 160
115ถึง 160เลยนะครับ
155ไปหา160ช่วงนี้ตัวใหญ่นะครับไม่เทียบเบิ่งเอา
นี่นะครับ เทียบกันนะครับ100ผมสูง175ครับ
ครับแล้วก็มนัดใส่รองเท้าอีกนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นวัวที่ตัวใหญ่มากนะครับเด้อเบิ่งเอารถ
ครับ แล้วลูก
เฟรมหางพวงหางนะครับพี่น้องครับเฟรมใหญ่ๆนะครับเนาะ เอาตัวนี้ท้อง กับพ่อใดท้องจักเดือนหรอครับ
ท้อง KF68นะครับกาเลส
ท้องกับกาลิต KF68 นะครับ
7เดือนนะครับ7
นี่แหละ
เดือนกว่านะ
ท้อง 7 เดือนแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
นี่นะครับเด้อผสมวันที่25 เมษายนนะครับพี่น้องครับ กำหนดคลอดกะ
ลงเยอะ
25 มกราถึง 10 กุมภาพันธ์ 65อยู่ในช่วงนี้แหละครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อมาเอาครับผม นี่ตัวนี้ผมว่าตัวใหญ่ครับพี่น้องครับเบิ่งไกลๆเอานะครับ
ใหญ่อ่างลึกนะครับ
ท้องตัวที่ไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ทองที่2นะครับ
ท้องที่2นะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ
ยัง
นี่แหละด้านนี้ครับพี่น้องครับ
เอาขึ้น
นี่แหละครับพี่น้องเอาสายดำมาแล้วนะครับเด้อกับมนัสฟาร์มนะครับเนาะ
ครับ
นี่เบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ ด้านข้างด้านนี้เป็นอย่างไรครับพี่น้องครับ นี่ สวยๆนะครับเด้อผู้ใดมักอ่างใหญ่ๆแบบนี้ผมจะให้เห็นพิจารณาด้านข้างชัดๆก่อนนะครับพี่น้องครับนี่ว่าเป็นอย่างไรอ่างลึกอ่างใหญ่คักบอนะครับเนาะเอาต่อไปกะ เบิ้งส้นท้ายครับพี่น้องครับพ่วงหางนี่แหละคุณ หมกใหญ่เลยแหละครับผมการเดินการยางบ่มีปัญหาตำหนินะครับเนาะ
บอครับผม
นี่แหละ ดำดีแบบนี้แหละครับพี่น้องครับนี่ด้านข้างด้านนี้เป็นอย่างไรนะครับเนาะเบิ้งเอา เอาฟังราคาก่อนครับจังไปเบิ้งรายละเอียดกันต่อครับบัดนี้
ครับผม
ตัวนี้เท่าไหร่ครับมนัส
75,000 บาทครับผม
75,000นะครับพี่น้องครับก็คิดว่าน่าจะถูกใจสายดำพอสมควรครับ75,000นี่คือง้อตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเอาแล้วก็บ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
75,000ราคารวมส่งไม่มีตำหนิรับประกันท้องให้ด้วย7 เดือนนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอา นี่อยากจะได้แบบนี้แผ่นหลังเป็นยังไงครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาเด้อเอาดึงทั้งหน้าเบิ่งนะครับบัดนี้
ตัวนี้ ลูกก้อนมันเป็นลูกเถือกนะครับเพิ่นเลยผอมแน่นะครับ
โอ้ลูกตัวก็เป็นตัวเถิก
แม่นครับ
ตัวนี้ก็ คิดว่าน่าจะให้เป็นตัวแม่นะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่แหละครับส่วนหน้านะครับเนาะ
เอาใส่แดดนะพี่น้อง
เอาหน้าทางนี้ใส่แดดครับผม จะให้เห็นชัดๆเลยครับ
ครับนะเพิ่นก็จังซี่แหละครับมีก็มีแซมขาวแน่นะครับ
นี่แซมขานี่แหละผมบุญชูจังสีอีหลีที่พี่น้องตัวนี้
<laughs>
นี่นะครับเด้อ
หัวเชื่องๆนะครับ
วัวเชื่องๆเอา
จับได้บายได้นะครับ
กีบเล็บก็ดีๆเอาสวยๆอยู่นะครับเด้อ
ครับ
นี่แหละหน้าอกเอาเบิ่งเอา จะให้เห็นพิจารณาชัดๆเลยเนาะ มากะมาเอาครับพี่น้องครับ
ครับ
ใหญ่เลยล่ะ เอา แบบนี้ นี่นะครับ มากะนี่แหละถ่ายยางครับพี่น้องครับ กะมื้อนี้ก็ถือว่ามันมีมาให้ หลายตัวเลยแล้วครับพี่น้องครับนี่เอาอยากได้ตัวไหนชอบตัวไหนมาเลือกเอาเด้อครับพี่น้องครับนี่ เอานะครับเนาะ
ครับ
เอาจากไหนคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้นะครับมนัสเนาะ
ครับผม
ก็โทรติดต่อสอบถามมาได้ตลอดแล้วครับว่ามีงัวแบบใดอยู่นะครับเพราะว่างัวเขางัวออกอยู่ตลอดนะครับเนาะ
แม่นครับ ครับผม ครับ
เอาจากในคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ